นอนนานนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุนะครับ วันนี้นะครับดูนะครับบรรยากาศฝนตกพรึมๆเจ้าวายุน้อยนอนหลับนะครับ ซึ่งเป็นวันแรกนะครับที่เจ้าวายุน้อยได้นอน กลางวันนะครับปกติแล้วเจ้าวายุจะไม่นอนกลางวันนะครับผม ดูน้องนอนหลับสบายเลยนะครับ บรรยากาศก็ฝนตกพรึมๆนะครับผม นี่นะครับช้างน้อยนอนนะครับผม นอนเล่นดินอย่างมีความสุขนะครับ ดูเจ้าวายุนอนกลางวันนะครับผม นานๆนะครับจะเห็นน้องนอนกลางวันนะครับ พลายเทวฤทธิ์ทำหลุมให้นอนนะครับผม จะมีนอนพึ่งหลุมหลับปุ๋ย หางก็จะคอยปัด พวกแมลงพวกอะไรนะครับ ดูการนอนเล่นดินด้วยนะครับผม ขาไขหางนะครับ นี่นะครับช้างนอน มักจะนอนกันแบบนี้นะครับผม ฝนก็ตกลินๆเจ้าวายุก็นอนมีความสุขนะครับ หลับแล้วมั้งนี่ หลับสบาย กลางวันนะครับ นี่นะครับช้างน้อยนอนนะครับ จะมีหางปัดแล้วก็จะมีหูวีขึ้นเป็นระยะระยะนะครับผม อันนี้มีความสุขนะครับพลายวายุนอนฟังเสียงฝนนะครับ ซึ่งอยู่ในบ้านของน้องนะครับผม หน้าฝน กลางคืนก็ยุงมักกัดเยอะ ก็ไม่ค่อยนอนก็จะนอนกลางวันอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้สงัดเงียบนะครับถ้าไม่สงัดน้องก็ไม่นอนนะครับ ปกติแล้วจะเป็น นอนยากนะครับจะนอนแต่กลางคืนนะครับ ถ้ากลางวันก็จะนอนแต่แม่อยู่ด้วยนะครับ น้อยนักนะครับที่เจ้าวายุจะนอน ตัวเดียวเพียงลำพังนะครับผม หลับสนิทเลยฝนก็ตกลินๆนะครับ โอ้ เจ้าไก่ก็ร้อง เจ้าวายุก็นอน ดูหูวีนะครับ โอ้หลับสบายเลย สังเกตดูขานะครับ นี่ลักษณะ กลางคืนก็จะนอนแบบนี้นะครับ นอนแล้วก็จะมีหางปัดแล้วก็หูก็จะวีเป็นระยะอย่างนี้นะครับผม นอนนานนะครับ นอนหลับสนิทเลยนะครับผม นอนมีความสุข ท่ามกลางฝนตกลินๆนะครับ ดู ฝนก็ตกนะครับสังกะสีดังตึ้มตั้ม ฟ้าร้องเจ้าวายุก็ไม่กลัวนอนหลับเฉย ดูขานะครับ โปรดสังเกตดูขานะครับ ชิดกัน อยู่บนกันเลย เจ้ามีความสุขแท้นอ เจ้าวายุเอ๋ย นี่แหละครับ ช้างนอนหลับเป็นอย่างนี้แหละครับ ส่วนมากกลางคืนก็นอนอย่างนี้แหละครับ เป็นยังไง ดูวายุนอนหลับมีความสุขนะครับ ขอบคุณแฟน FC ทุกคนนะครับผม ที่ติดตามชมช่องน้องวายุนะครับ รักวายุก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชมวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับผม ขอให้แฟนคลับของวายุทุกคนนะครับ อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม